สวัสดีครับ เพื่อนๆบางส่วนก็เริ่มหัด trade กันบ้างแล้วนะครับ แต่ติดปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเปิดออเดอร์ไม่รู้จะเปิดออเดอร์เท่าไหร่ดีนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับคำถามเนี้ยเป็นเรื่องที่ดีที่จะเริ่มเรียนรู้นะครับ ส่วนมือเก่า ถ้าถามคำถามเนี้ย ผมแนะนำให้เพื่อนๆไปทบทวน Money Management กันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ปกติแล้วเนี่ย การที่เราจะเลือก trade Forex เนี่ย เป็น Product ที่มี leverage สูงนั้น สิ่งที่จำเป็นมากๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องการบริหารการเงินหรือ Money Management เมื่อเรารู้จัก Money Management และเริ่มต้นทำตามอย่างเคร่งครัดนะครับ ปัญหาการล้างพอร์ตเนี่ยและการขาดทุนหนักๆเนี่ยไม่เกิดขึ้นกับเพื่อนแน่นอน แต่ก็เป็นเรื่องน่าประหลาดใจนะครับ ที่คนส่วนใหญ่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ฐาน trade อยู่ในตลาด Forex เนี่ย trade โดยที่ไม่มีการวางแผน หรือการบริหารการเงินหน้าตักของเขาเลยนะครับ คนเหล่านั้นน่ะเลือกที่จะเปิดออเดอร์ด้วยจำนวนหลอตที่คงที่ เลขสวยๆนะครับ เช่น ศูนย์จุดหนึ่ง หลอต ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสี่ หรือ หนึ่ง หลอต สอง หลอต สาม หลอตก็แล้วแต่นะครับ แน่นอนนะครับ ว่าทุกครั้งที่เปิดออเดอร์เนี่ย ไม่มีการคำนวณเรื่องเงินบนหน้าตักเลย ส่วนใหญ่ก็มักจะคาดหวังว่าถ้าไปถูกทางก็รีบออก ได้ประมาณสัก สิบ หรือ ยี่สิบ pip ก็โอเคละ อะไรประมาณนี้นะครับ แต่สิ่งที่คนเหล่านี้ลืมนึกถึงก็คือ กรณีที่ราคาวิ่งผิดทาง และแตะโดน stop loss ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับพอร์ตเนี่ย มากน้อยขนาดไหน เขาเหล่านั้นจะสามารถทนรับความเสียหายนั้นได้หรือไม่ คำตอบง่ายๆเลยนะครับ ทนไม่ได้หรอกครับ จึงเกิดปัญหาที่ตามมา เนื่องจากการขาด money management นะครับ นั่นก็คือ เรื่องการไม่ตั้ง stop loss ไม่ยอมตัดขาดทุน สองเรื่องเนี่ยมักจะมาพร้อมกัน ก็คือเรื่องไม่มี money management กับ ไม่ได้ตั้ง stop loss ผลนั่นแหละครับ ไม่ต้องรอเสียเวลาทายเลยครับ ล้างพอร์ตแน่นอน สิ่งสำคัญเหนือกว่าคำถามที่ว่าเราจะเปิดออเดอร์กี่หลอตดีก็คือ เราจะเสี่ยงในการ trade ครั้งเนี้ย กี่ดอลลาร์ดีที่เราจะยอมรับได้ในกรณีที่เราแพ้ เราจะเลือกเสี่ยงแบบ dollar fix หรือว่าเปอร์เซ็นต์ fix ดีแล้วเราจะคำนวณหลอตที่จะเปิดเป็นหรือยัง มีสูตรในการคำนวณไหม ต้องใช้ค่าตัวแปรอะไรบ้าง นี่ต่างหากที่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้การคำนวณขนาดหลอตจากตัวอย่างที่ผมแสดงให้ดูได้เลยนะครับ สิ่งแรก balance ในบัญชีของเพื่อนๆนะครับ ว่าเงินในบัญชีมีอยู่เท่าไหร่ ข้อสอง เพื่อนๆเป็น นัก trade ประเภทไหน ประเภทชอบลุยหรือว่าเน้นปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ข้อสามก็คือสูตรคำนวณ Money Management เราลองมาดูตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Balance ในพอร์ตของเราเนี่ยมีอยู่หมื่นเหรียญ เราพร้อมที่จะเสี่ยงกรณีที่เรา trade ผิดทางเนี่ยที่ หนึ่งร้อย เหรียญ หรือเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ balance นะครับ สมมุติว่าการ trade ในครั้งนี้มีขนาดของ stop loss เท่ากับ ห้าร้อย point จากสูตรนะครับ Lot size เท่ากับความเสี่ยงที่เป็นดอลลาร์หารด้วยขนาดของ stop loss ที่เป็น point เท่ากับ หนึ่งร้อย เหรียญหารด้วย ห้าร้อย point Lot ที่เราจะต้องใช้ในการ trade ครั้งนี้ก็คือ ศูนย์จุดสอง ล็อต สิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนให้เพื่อนๆระวังก็คือ เมื่อเพื่อนๆสามารถคำนวณ lot size จากสูตรข้างต้นได้แล้วนะครับ อย่าลืมที่จะใช้งาน เอ็ม ที โฟร์ หรือ Trading Software ให้คล่องด้วย ไม่ใช่ว่าคำนวณเป๊ะเรื่องหลอตถูกเลยนะครับ แต่มาคีย์ออเดอร์ผิด ผลลัพธ์ที่ออกมาก็ผิดเหมือนเดิมแหละครับ เมื่อเพื่อนๆรู้แล้วว่าการบริหารการเงินเนี่ยสำคัญขนาดไหน ขอให้เพื่อนๆเริ่มต้น ฝึกบริหารการเงิน แล้วก็ลงมือปฏิบัติจริงในการ trade แต่ละครั้ง รับประกันได้เลยครับว่าเพื่อนๆไม่ล้างพอร์ตแน่นอนครับ ผมยืนยัน วันนี้ก็ขอจบเรื่องการคำนวณหลอตไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆสนใจอยากรู้เรื่องไหนเป็นพิเศษก็ inbox มาหาผมได้ตลอดเวลาเลย ผมจะพยายามตอบคำถามเพื่อนๆในรูปแบบของวิดีโอ เพื่อแชร์ให้กับเพื่อนๆในสังคมแห่งการแบ่งปันของเรานะครับ วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ